เดี๋ยวนะ อันนี้ครบแล้วใช่ไหมครับ10คน ขอไปเลยแล้วกันนะครับ ทุกคน Assassin นะทุกคน Assassin นะฟลอเรนติโน <laughs> เรานี่มัน Assassin ไหนวะ ไม่เห็นมีฟอร์เรนเลยบอก เราเล่นเกมเดียวกันปะวะเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้ใครว่าอะไรนะ ฉันจะไปเลนโน้น ฉันจะไปเลนนี้ ส่วนฉันจะเล่นตัวนี้ ย่ำกระหม่อม ไปย่ำมาเลย โอ้โห ฮายา ฮายา นี่นะ นี่นะ ขอโทษนะ ทำไมเขาชอบกดขอโทษกันไม่เลยเนี่ย อยากโดนฉี่จัดหนัก อ่ะได้ เดี๋ยวโดนแน่ๆ บอกเลย เหลืองแครี่แป๊บ ไอ้ อะไรเนี่ย ฮะ ฮะ เนี่ย นี่แน่ไงเราสวยๆ อย่าทำ อย่าทำผม อะไรเนี่ย มหาเทพ นี่กดเรื่องไม่ได้สุ่มไอ้นั่นใช่ไหม อ่อนให้เฉยครับ เอาว่า ก็ไม่รู้ว่ามันแบบ อะไรอย่างนี้ ไม่รู้อ่ะ coming soon เดี๋ยว <laughs> ซูนได้ไหม ขอเป็นซูนแทนแล้วกัน พอมันซูนแล้วแปลกๆว่ะ เฮ้ย อย่ามา อย่ามา ถ้าเอาอาญาเกาะหัวแอดนี่นับเป็นแอดปะ ไม่ ดูเสียงคนไม่รู้ ไม่รู้จริง กดที่แม่เอาอ่างเปาไปครับ เฮ้ย นั่นเรื่องปกติครับ ถ้าอ่างเปาถึงตัวเองเนี่ยเรื่องแปลก อันแน่ อันแน่ หนุ่มคนนี้ เอ้ย ถ้าต่อยในระยะนี้เนี่ย ต้องลาโลกกันละ เอ้ย นึกว่าจะรอด ย่ำกระหม่อม ไม่ได้ย่ำเขา ผมโดน ไม่นะ คุณบอยเกือบหล่อแล้วเมื่อกี้ ถ้าได้ปาดนี่คือหล่อจริง หายหมดอะ เฮ้ย หนึ่ง ขอทิ้ง เออ ลาก่อน ผู้เล่นคนที่6 <laughs> อาสุนาต้องศูนย์ผมบ้างแหละจริง <laughs> ผมมีผู้เล่นคนที่6 อันแน่ อันแน่ ไม่ทันหรอกนะ อยากดูแมว อยากดูแมว แต่มาทำเราไม่ได้ มันง่ายเกินไป อันแน่ อันแน่ หนุ่มคนนี้ อันแน่ นี่ ลอริเอะ ลอริเอะ ต้องโดน กระทืบ ไงแล้ว เป็นปกติครับ <laughs> เอ้ย เกือบตาย ขอบคุณนะครับ ไม่ต้องมาอูอูเลยนะ เจ้าเพน เจ้าทัวใด ไม่ตุยอ่ะ บอกได้เลยว่าไม่ตายหรอกนะ ใครไปกระทืบกันตรงนั้นน่ะ ขอเล่นด้วยได้ไหม เฮ้ย โห แย่ละ แย่ละ ลาก่อนประเทศไทยประเทศนี้ประเทศนู้นประเทศไหนก็ได้ลาไม่หมด <laughs> ตาย เอาจริงการเล่น Assassin 10 คนนี่เราไม่จำเป็นต้องทำเกมทุกคนก็ได้เนาะ บ้าเอ้ย <laughs> ตีกันไม่พัก เฮ้ยเฮ้ย อันแน่อันแน่ไม่ตายไม่ตาย ยังจะเอาผมอีกใช่ไหม ยัง <laughs> ยังรอดอยู่ใช่ไหมฉีคนนี้ จะตายหลายทีไม่ตายสักที <laughs> ไม่มีที่ยืนสำหรับคนอ่อนแอหรอกนะเอาว่ะ เฮ้ยเอาว่ะไอ้หนุ่มนี่มันลุมจะลุมใช่ไหม โอ้ยตายอยู่ดีแต่เขาหายสี่ สว สวจ้าจัด และหายหมดทั้งทีม สวจ้าจัดนี่คือแค้นส่วนตัวใช่ไหมกรุณาเปิดเผยเฉลยมามีคนขี้เศร้าอยู่แถวนี้อ่ะผมอยากไปตีคนขี้เศร้า รอลิเอลิโอ อันแน่หลับเหรอหลับเหรอหลับตรงไหน เฮ้ย นี่ไงเล่าฮะ เห็นแดงๆมานี่ต่อยรอเลยนะตาหน้าใสแล้วเหรอครับ ตาหน้าเป็นเมดดีไหมครับเมื่อกี้มีคน request มาเฮ้ย ผมไม่เคยมีความแค้นนะอย่ามาอย่ามาขอร้อง ฮันแน่ฮันแน่ ฮันแน่ชิคแชกชิคแชก ฮันแน่ฮันแน่ไอ้หนุ่มคนนี้หมดหลอด ลาก่อนนะเฮ้ยยังได้คิวอยู่อีกเหรอฮะ นี่แน่ คอร์ดคิว ฮันแน่ฮันแน่ ลาก่อนประเทศไทย เฮ้ย เฮ้ยเกือบได้ไม่นะเราโย พูดไม่ชัดขออภัยนะฮะพอดี ร้อนใน ร้อนในที่ปลายลิ้น ที่ชื่ออะไรเหรอครับ เออชิบหายละโยนมาอย่างนี้คิดมุกไม่ทันนะคุณแป๊บนึงนะขอคิดก่อน ชื่ออะไรดีวะ เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี ขอคิดมุกแป๊บได้ไหมอ่ะ อันแน่อันแน่ไอหนุ่มคนนี้ไอหนุ่มคนนี้มัน double kill อีกละ มาจบเหอะทรมานไม่ใช่ไม่อยากแต่คือมันไปจบไม่ได้ ใส่ภาวัดอะไรครับ อ่ะลาก่อนเอ้ยยังตายอีก เราจะจบกันได้หรือไม่ หรือไม่ สวยครับ ขอบคุณสำหรับ เกมดีๆ ถ้าหัวร้อนใส่กันมันจะไม่สนุก แต่ถ้าเราแบบเรางอแงใส่กันมันจะน่ารัก โอ้โห แล้วดู coming soon ดู coming soon เขา21สิครับ เลข21นั่นมันอะไรกันนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ